2
247 กับ 62 47 62 อันนี้เขาบนล่างเนาะ โอ้ มื้อนี้บ่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะ เข้าสองน้อยแม่นบ่พ่อ
สองน้อย
เข้าสองน้อยบนล่างน้อยหนึ่งเนาะ เอาท่านผู้ชมอดเอา มื้อนี้มันเลขเป๋า ปาด เลขเบิ้ล 440000 เลข ถ้าเลขเบิ้ลก็เลขพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมสิจบเลย สิประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา บ่เป็นหยัง ไปต่อ ไปต่อนะคะ ไปต่อ ตัวเลขแนวทาง หลังจากฮานอยแล้ว เดี๋ยวเอาลาวต่อมื้อนี้ ฮานอย หุ้น ลาว เป็นชุดครอบจักรวาล แล้วก็เป็นที่สำคัญคือเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนามื้ออื่นพร้อมนะคะ ชุดเต็มของลาวพัฒนาด้วย เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
4 5 6 7 8
4 5 6 7 8 ตัวประกบ 9 0 1 2 3 จับคู่บนล่าง 49 40 41 42 43 59 50 51 52 53 69 60 61 62 63 79 70 71 72 73 89 80 81 82 83 เลขวิน
71 452
เอามื้ออื่นวันพุธเนาะ 71 452 ระวัง 7 กับ 1 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวนี้แนวทางของพ่อพรหมชุดนี้นะคะ เป็นชุดขอบจักรวาล เป็นตัวเลขแนวทาง ที่ให้เป็นตารางให้ท่านผู้ชมไปเปรียบเทียบเลขในใจนะคะ มักหลักใดเลือกเอาหลัก 4 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 หลัก 8 สมมุติมื้ออื่น มักชุด มักหลักใดล่ะฮะสมมุติฟัง ถ้ามื้ออื่นมักหลัก 1ประมาณเนาะค่ะเนาะ มักหลัก 1ก็จะมี 15 14 16 17 18สมมุตินะคะ หลัก 1เขาก็ไล่เอาเบิดกลับพร้อมนะคะกลับพร้อม จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะหรือท่านผู้ชมมักหลัก 4บ่ ก็40 49 41 42 43แล้วก็กลับพร้อมทุกตัว อันนี้คือ แนวทางในการนำตัวเลขไป ใส่เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิใส่กับหุ้นใดลาวใด น้อยใด ได้เบิดนะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมจักหน่อยเพราะว่าตัวเลขแนวทาง ชุดนี้ถ้าเต็มชุดมันก็หลายตัว เพราะฉะนั้นต้องคัดเอาไปวิธีการคัดก็ต้อง ศึกษาต้องเรียนรู้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ต้องเรียนรู้อีกเทื่อนึงเพราะว่าตัวเลขแนวทางมันก็ตามสูตรเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสูตรไผสูตรมันผู้ลางคนเฮ็ดสูตรแล้วเพิ่นก็มาตัดมาท่อน ลงหน่อยๆตัวแต่อันนี้ของพ่อพรหมเพิ่นสิเฮ็ดคุ้มทุกหุ้นทุกหวย มันก็เลยหลายตัวนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเข้าใจตามนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางมื้อคืนนี้ มื้อคืนวันที่28เนาะพ่อเนาะ เลขลาวก็เข้า6ตัวเลย ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะบ่ได้ขี้ร้ายแต่ว่าเราต้องสามารถนำไปใช้ได้ กับเลขหยังกับหุ้นใดกับ หุ้น หรือตัวเลขแนวทางแบบใดลาวใด ลาวที่ไอ้ลาวหยังก่อนล่ะลาว VIP ลาวสามัคคี ยามมื้อคืนนี่แฮ่งเข้าดี ลาวสามัคคีลาว VIP ลาวสามัคคี VIP จังซี้ ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ดาวจอกดาวโจรยังแม่นเบิดนะคะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC ท้ายคลิปบ่
ครับมื้อนี้มันก็บ่เข้าหลายดอก มันเบิ่นหลายโพด
โอ้เลขเบิ้ลหลาย
เบิ่นที่
บ่เป็นหยังดอกเออให้เจ้ามือเพิ่นนำแน่
ศูนย์หอดสองเทียเนาะ
จ้า
อาโถก็ได้ คักได้แน่แต่ศูนย์
บ่มีก็สิออก00นำอยู่หั่นติ
ครับมันก็เป็นทีละน้อยมือเขาหลายเขาหน่อย
จ้า
มันไปว่าโดนหนอก
อืม
มาคือเก่านั่นแหละ ให้บับมันมาบับรถดอก ผู้ซื้อก็ชักทางมันดีละเอาขึ้นได้เร็ว ไปปับมาปับได้ขึ้น เร็ว เล่าก็อยู่ในนี่ละ ผู้ใดมาชุดเต็มก็อยู่ในนี่ละผู้อย่างหนึ่งมันก็ไปเล่น ในชุดเต็มนี่โอกาสจักเทียหรอกเพิ่นก็ได้ทุกเที่ยวเที่ยว ที่แล้วนี่ก็ได้ฮอดบนฮอดล่างเนาะในชุดเต็มก็ได้
แม่นพ่อแม่น
มันเป็นจังซั่นตัว
อืม
วันนี้ผมเบิ่งลาวสตาร์ที่ก็เขาทั้งบนทั้งล่างอยู่
โอ้บ่
ครับป้าตัวว่ามันก็เขาอยู่ตัว
อืม
กันดอก มันก็เขาเรื่องสละเขามาเรื่อยๆผู้อย่างหนึ่งเขาไปเล่นทุแนวนั่นน่ะ มันหลายก็จริงอยู่แต่มันเขาได้ทุแนว
มันชุดขอบจักรวาลเนาะ
โอ้ติดตามมันก็คงชักใจมันดีละ มันติดตามบ่เศร้า
จ้า
ป้าไอ้ สมมติว่าเจนางบ่ มาเอาจังซี่เพิ่นก็ฟ้าวโทรมาเอาโลด
อืมแม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
จังซี่มีแนวใดแนวเด่นอยู่หั่นล่ะผู้เพิ่น
เออ
ก็ได้ ผู้ว่ามันหลายก็เบิ่งไปซะกันก็ได้บ่ได้บังคับให้ซื้อหรอก
เออเพิ่นบ่ทันรู้จักคันเพิ่นรู้จักเพิ่นก็ปั๊บแป๊บโลดดอก
ครับ มักก็จังซี่บ่มักก็เบิ่งไปจังซั่นล่ะ
อืม
ให้มันเข้าใจด้วยกันจังซี่ มันออกซุมื้อนี้หรอก
จ้า
แต่ผู้ใดบ่อยากเอา หลายคู่ก็จับไว้ในชุดวินก็ได้มักตัวใดก็จับไว้ในชุดวินมันเข้าดีดี
อืม
ชุดวินก็ได้ลาวก็เข้าชุดวินดีดี เที่ยวที่แล้วก็ลาวเข้าในชุดวินนี่52อยู่
แม่นอยู่
มันก็จังซั่นล่ะผู้อยากจับเอาไหนหน่อยโตก็จับเอาอยู่นั่นมันเข้าดูเขาบ่เข้าหรอก ในชุดวินก็ได้
จ้า
ไม่ไล่ยักแก่หรอกผู้อย่างหนึ่งก็เอาในชุดวินผู้อย่างหนึ่งเอาในชุดเต็มผู้อย่างหนึ่งเอาชุดตัดอยู่ว่าปานนั้นน่ะ ครับคำแนะนำก็มีสำนันละ
จ้าพ่อเอาขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆตัวเลขแนวทางขอให้เข้า ทุกหุ้นทุกหวยที่สำคัญลาว ให้หกตัวคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อค้าเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเล่าพัฒนาจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ